สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงงานเฉาก๊วยชากังราวจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการทำเฉาก๊วยชากังราวค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเฉาก๊วยนะคะว่าเป็นมายังไงทำมายังไงนะคะ ทุกคนคนเยอะมาก เราต้องใส่แมสก่อน
ของเฉาก๊วย
ทุกคนคะเราจะไป
เราต้องแต่งตัวเข้า
เราจะไปแต่งตัวนะคะเพื่อ
หกคนค่ะ
เพื่อเข้าโรงงานเฉาก๊วยนะคะ ต้องรักษาความสะอาด
หอมเฉาก๊วยมากเลยอยากกิน
ทุกคนคะกลิ่นหอมมากตอนนี้บ๊ายบายนะคะ เราจะมีคนพี่เขาพาเราไปศึกษาด้วยทุกคนใส่หมวกนะคะ
วันนี้จะไปอาบน้ำแล้ว
ทุกคนคะ อันนี้เรากำลังเขาเรียกว่าอะไรอะแต่งตัวเพื่อเข้าโรงงานเฉาก๊วยนะคะ เราต้องมาล้างมือด้วยทุกคน นี่คือระเบียบการแต่งกายของพนักงาน
แล้วก็ใส่หมวกคลุมผมแล้วก็เราต้องล้างฆ่าเชื้อก่อนก่อนเข้าห้องทุกครั้งนะคะ
นี่นะคะ ต่อไปจะเข้าไปดู กากเฉาก๊วยค่ะ
อันนี้คือเฉาก๊วยเนี่ยของเราที่ที่เอามาเนี่ยก็คือเราหลักๆเลยก็ใช้ของอินโด มีอินโด มีสามประเทศ มีสามประเทศก็คืออินโด จีน เวียดนาม
เป็นแบบของประเทศจีน
ใช่
อินโด
อินโด
ค่ะมาถึงห้องแรกนะคะ ที่พี่เขาพาเรามาดูนะคะ ก็คือห้องเคี่ยวเฉาก๊วยนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการนำเอากากเฉาก๊วยมาเคี่ยวเป็นเวลาสองชั่วโมงค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก่อนที่เราจะนำไปเคี่ยวสองชั่วโมงเนี่ยเราจะเอากากเฉาก๊วยมาล้างน้ำนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ น้ำค่ะ และหลังจากที่เราเคี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอามาร่อนนะคะ เพื่อเอาน้ำยางมากรองเพื่อไปกวนอีกทีค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้น้ำยางที่กรองมาจากห้องที่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาที่ห้องกวนเฉาก๊วยค่ะ เราจะมากวน หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพัก แล้วเราก็จะนำมากวนอีกรอบค่ะ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีเหมือนกัน ค่ะและหลังจากที่เรากวนเสร็จแล้วนะคะ เราจะรอเฉาก๊วยเซ็ตตัวประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาเฉาก๊วยมาตัดเป็นรูปลูกเต๋าค่ะ และนำมาบรรจุใส่ถุง ก็มาถึงห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือห้องแพ็คของนั่นเองค่ะ ห้องนี้นะคะ พี่ๆเขาก็จะแพ็คเฉาก๊วยนะคะ ใส่ถุงใส่กระสอบ เพื่อส่งออกไปจำหน่ายในจังหวัดต่างๆค่ะ หลังจากที่เราได้ไปชมโรงงานเฉาก๊วยกันมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปถามถึงประวัติความเป็นมาของโรงงานเฉาก๊วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็อยากจะถามว่า ประวัติความเป็นมาค่ะที่แบบคิดริเริ่มสร้างโรงงานนะคะเป็นเพราะอะไร
อ๋อก็คือพี่ขอแนะนำตัวก่อนนะครับพี่ชื่อสุรกิจสุวรรณโรจน์นะครับเป็นลูกชายของ คุณเสริมวุฒิสุวรรณโรจน์ประธานโรงงานเฉาก๊วยชางลาวนะครับ คือประวัติความเป็นมานี่ก็คือ เดิมทีอ่ะ พ่อกับแม่พี่ทำงานราชการแล้วเงินไม่พอใช้ก็คือจะหารายได้พิเศษ เขาก็เลย จังหวะพี่อะไปทำงานอยู่ที่ เอ่อเฉาก๊วยดอนเมืองเป็นเฉาก๊วยเจ้าแรกในประเทศไทยตอนนั้นทำงานอยู่ได้ประมาณสามเดือน แล้วเราก็กลับมามาลองทำดู มาลองทำดูแล้วก็ จากขายไม่ได้เลยนะครับปรากฏว่า อ่าสักประมาณสองปีก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากพ่อก็เลยลาออกจากงานกศนแล้วก็มาช่วยกันทำตรงนี้เต็มตัวครับ
แล้วขั้นตอนการผลิตแล้วก็มีวิธีการตรวจสอบยังไงคะว่าแบบมีความคงคุณภาพหรือไม่อะไรเงี้ยในรสชาติกลิ่นแล้วก็ความหอมความนุ่มของเนื้อเฉาก๊วยอะไรเงี้ย
คือตรงนี้นะครับเราจะมีการชิมทุกทุกทุกวันครับชิมเฉาก๊วยเฉาก๊วยนี่จะต้องเหนียวเหนียวนุ่มนะครับแล้วก็การคัดสรรต้นเฉาก๊วยต้นเฉาก๊วยนั้นมันจะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีปนกันมา บางช่วงเวลาที่เขาส่งมาเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ต้นเฉาก๊วยเนี่ยยางมันไม่ได้คุณภาพเราก็จะเอาเฉาก๊วยช่วงที่เราได้จากของดีๆเนี่ยมาผสมกัน ครับ
แล้วในส่วนของบรรจุภัณฑ์นี่แบบเลือกยังไงคะกับความเหมาะสมแล้วก็คุณภาพอะไรเงี้ย
บรรจุภัณฑ์เหรอครับก็คือตอนนี้เราจะมีเป็นแบบ เป็นแบบเฉาก๊วยพร้อมพร้อมรับประทานเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมนะครับเฉาก๊วยบรรจุถุงก็คือ ตัดและทานได้เลยครับ แล้วก็จะมีน้ำเฉาก๊วย น้ำเฉาก๊วยพร้อมดื่มแล้วก็เฉาก๊วยผงชงดื่มครับ
ส่งออกนอกจังหวัดหรือว่าต่างประเทศใช่ไหมคะ
เอ่อตอนนี้ ในในประเทศเรานี่จะมีครอบคลุมแทบทุกจังหวัดนะครับส่วนต่างประเทศนั้น ทางทางโรงงานโดยตรงเนี่ยยังยังยังไม่ได้ส่งออกแต่ว่าจะมีตัวแทนบางรายที่ เขารับเฉาก๊วยจากเราไปเนี่ยเขาไปขายตามประเทศเพื่อนบ้านครับก็มีอยู่บ้าง
แล้วส่วนการกระจายสินค้านี่ยังไง
การกระจายสินค้าก็คือตามอ่าเราจะส่งไปทางบริษัทขนส่งก็คือบขสแต่ที่หลักๆเลยก็คือเราจะเป็นรถ จากโรงงานวิ่งเข้าไปที่หมอชิตเพื่อกระจายสินค้าที่นั่นแล้วตัวแทนเราที่อยู่ภาคอีสาน เราก็จะมีตัวแทนอยู่ด้วยในกรุงเทพเราก็จะมีคนกระจายสินค้าอยู่ ครับผม
แล้วการตั้งราคาส่งหรือว่าปลีกของสินค้า
อ่าราคาราคาที่เราขายหน้าโรงงานเนี่ยจะเป็นราคาเดียวกับราคาส่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นต่างจังหวัดก็จะมีค่าขนส่งเพิ่มด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
คนคะนี่คือ ที่จำหน่ายเฉาก๊วย
นี่ก็จบแล้วนะคะสำหรับการมาศึกษาขั้นตอนการผลิตเฉาก๊วยที่โรงงานเฉาก๊วยชากังราวนะคะ
ขอบคุณนะคะ
นี่นะคะมาซื้อได้นะคะ
นี่ค่ะเอาเฉาก๊วยติดกล้อง
ใช่ใส่ไปลูก ไปไปไป